พระกษัตริย์จักรีวงศ์องค์ที่10 ดุจน้ำทิพย์ฟ้าประทานผ่านสวรรค์ พระบารมีเป็นเอกอเนกอนันต์ จอมราชันทิบดีเป็นศรีไทย ขอพระองค์ทรงเดชปกเกศราช ขอพระบาทเป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมน้ำใจ พระสกนิกรถวายชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวกนิกากันทวงศ์ รองผู้อำนวยการ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และนักเรียน โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรี